ตำน้ำพริกแมงดาอยู่ดาดฟ้าครับวันนี้มาหาหลานกับบ่มีกะ
ตำน้ำพริก แมงดาเด้อจ้า แมงดาตำใส่แจ่วเด้อบ่แม่นว่าไอ้แมงดา
แมงดาตาสีแก้วมื้อนี้นะผมมากะ
มื้อนี้มี อ่ะ บักพริกเด้อจ้าเฮาก็ใส่บักพริก
มาหาหลาน
จินดานี่ล่ะ
มาหาหลานกับส่วนไทยแต่วิดีโอนะครับมาหาหลานใส่ส่วนแต่วิดีโอครับ
เอาเฮาว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
โอเคเอา
นี่บักพริกเด้อจ้าเด้อลงหอมแดง หอมแดงก็ลงแน่แล้วล่ะมันหั่น แล้วก็มีเห็ดเฟียงอันนี้ ได้อจ้ะนี่มันอันนั้น
มันเป็นหยังคะ
มันไฟมันแห้ง
เออไฟมันแห้ง
อันนี้ก็เลยสิตำอันนี้หออันกระเทียมกระเทียมใหญ่
เออกระเทียมโอ้กระเทียมกระเทียมสีเป็นนิโกรเลยครับ
กระเทียม จ้า กระเทียม ก็ตำซะก่อนนะจ้ะเด้อมันสิตำหลายทั้งปลาทูทั้งแมงดา
ก็แม่สีนวลอีกชัดดีขนาดเลย
ตำซะก่อนเถาะบัดนี้เดี๋ยวให้ข่อยตำซะก่อน
มาหาหลานส่วนใจใช้วิดีโอถ่ายคลิปครับวันนี้ก็เอาจัดอีกหนึ่งวัน
อันนี้ สิใส่ปลาทูนำ
ปลาทู
เห็ดเฟียงกีแล้ว
เห็ดฟาง
อันนี้บักพริกแดงๆกินดาผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่
พริกจินดาพริกจินดา
เผ็ดๆเลยค่ะ แต่ว่ายายนวลบ่กินเผ็ดแต่ว่าก็สิเฮ็ดเผ็ดเพื่อหมู่มื้อนี้
โอ้ทั้งเบาทั้งน้ำลายไหลโอเคจัดไปวันนี้
เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อแมงดาข่อยเขาจะได้ใส่ตัวเดียวนึงข่อยฟ้าวนำนี่ล่ะนี่เห็นบ่ เดี๋ยวบัดนี่เราต้องตำให้มันเข้าๆกันเด้อจ้าหลายๆนี่ตำ เดี๋ยวก็สิใส่ปลาทูใส่แมงดาอีก จัดไปยั่วๆหอมๆไปเลยมื้อนี้แซ่บๆลวกผักเดี๋ยวสิถ่ายให้ลวกผักอีก
โอเค โอเค ถ้าเบื้องตอนตามแล้วด้วยครับนี่
หน้าตา การันตีว่าหน้าตามันสิแซ่บคืออีสานบ้านเฮาบ่คืออยู่บ้านเฮาเลยจ้า
โอเค
แบบบ้านๆเลยเด้อ แล้วขอเสียให้มันเจ้าเบิ่ง ตอนนี้มันหลายอย่างขั้นตอนมันนั่นน่ะ
แม่ตี สิชวนกินข้าวนะครับสิชวนตำ แมงดาให้เบิ่งนะครับวันนี้
เดี๋ยว พุ่นน่ะแมงดาแมงดาเอาแมงดาสี่ตัว ซื้อมาตัวละ25 บาทนะจ้า เพิ่นว่ารับรองความหอมว่าซั่นว่า
รับรองความหอมตัว25 บาทตอนนี้ที่ดาดฟ้านะครับ
นั่นละ ก็เลย อยากจัดเพราะว่า มักอยู่แล้วแมงดาน่ะ มักกิน หอมอีหลีกินหอมบักคัก
อืม
โอ้สุดยอด อ่ะ ยัดไป จวกจวก เป็นหยังมันก็ลงทุนหมดละเนาะพี่น้องเอาเฮาอยากกินแมงดาเฮาก็ไปซื้อแมงดาเพราะเฮ็ดบ่เป็น
เอา พี่ดูนะคือตัดนะ
ตัดตัว
เอาจะตั้งไว้ยังไงเอาแค่เอาไม่ก็ได้คลิปไม่จะไปเอาไม่โอเค
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่
ผมถ่ายวิดีโอให้นาด้วยนะครับนาก็หัดถ่ายคลิป
แม่นเด้อล่ะต้องมันต้องมันคัง เดี๋ยวข่อยตำอันแมงดาให้มันเข้ากันก่อนเด้อพุ่นน่ะ แต่ว่าเห็ดเฟียงแต่ว่าหยังแหน่ข้อยก็อยากให้มันแซ่บเนาะ หอมแดงข้อยก็จี้บักหลาย ข่อยละดังไฟเต็มเว้นพุ่น ข่อยละเอิ้นหาหลานอยู่ทวนๆอยู่ข่อยว่ามันเป็นหยังแท้ๆมันเป็น บ่มีแฮงว่าซั่น
ตำแมงดาครับมีแมงดาใส่ปลาทูแซ่บๆนะครับกินข้าวให้เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ
เนาะ ผัก ก็ลวกซื้อมาให้อยู่ลวกไว้ท่าแล้วข้างล่าง เพราะว่าถ้าเจ้าขนมาบ่ไหวเด้อจ้ามันดาดฟ้าหาสั่นมันเหี่อยขาเถอะเด้ย่างขึ้นย่างลง
ไปกินข้างล่างนะเนาะ
เออไปกินข้างล่างเด้อจ้าบัด
ตอนนี้กล้องติดจังอยู่น้ำพริกเด้อแม่สีเด้อ
เออ
บ่เห็นหน้าแม่สีเลยบ่
ได้
เห็นแต่โคกเนาะ
เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวรอมึงตอนจบซะข่อยสิ
โอเค
ลวกรวมผลเพราะว่าเฮาเฮ็ดพิธีขั้นตอนให้เพิ่นเบิ่งแล้วว่าเฮาใส่
อิหยังแน่
บักพริกจินดา แล้วก็บักพริกหยวกนิดหน่อยคันมักเนาะค่ะพริกหยวกแล้วก็ปลาทูใหญ่ตัวหนึ่ง
ครับผม
เห็ดเฟียง
โอเค
เห็ดเฟียงอันนี้เห็ดเฟียงข่อยเด้อเดี๋ยวบ่แม่นลูกชิ้นเด้นี่เห็ดเฟียง
เห็ดเฟียงเห็ดเฟียงนิโกนิดหน่อยนะครับแต่ถ่ายคลิปเพิ่นก็เลยบ่ได้เบิ่งเลยไปกลายเป็นนิโกรนะครับ
อู้ยเลียนขึ้นเลียนลงพี่น้องเอ
เห็ดฟางกลายเป็นนิโก้รนะครับ
ย เอออ่ะตามนั้น
แต่นี้ของเจ้ายังถ่ายอยู่นี่เจ้าต้องให้น้องไปตัดต่อเอาเด้อนะเด้อ
เออโอเค โอเค เดี๋ยว
สบายดีครับ
อีกจักหน่อย
ผมกะ
เด้อจ้าเด้อมันค่ำแล้ว
น้ามาหากะเลย
ย้อนลัดตัดตอนเพราะว่านู่นน่ะประตูก็บ่ได้แกะอยู่
เราก็หัดถ่ายคลิปคือกันนะครับส่วนตาหลานถ่ายคลิปผมว่าอ้าวน้ามื้อนี้เราเฮ็ดอิหยังดีน่ะน้าก็เลยว่า
แก้วปลาร้า
มื้อนี้น้าสิพา
แก้วแมงดาเอสว่าแก้วปลาร้าแมงดาใส่ปลาทูเฮ็ดเที่ยง
ตำแจ่ว ตำแมงดาใส่ปลาทูนะครับเป็นน้ำพริกแมงดาซะเนาะครับผมคือปลาทูกับเห็ดฟางแล้วก็
โอเค จ้าเด้อเอาเดี๋ยวสิ เฮ็ดให้เบิ่งหน้าตอนแล้วหน้าตาของเขา
พริกหยวกแล้วก็อิหยังหลายอย่างนะครับ
บักพริกหยวกเห็ดเฟียงจี
โอเค มื้อนี้เนี่ย
แมงดาปลาทู
น้าชวนถ่ายคลิป ถ้าเบิ่งตอนจบนะครับถ้าเบิ่งตอนที่มันเป็นอัน
เป็นหน้าตา
เป็นหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะบัดนี้ผมก็สิพาเบิ่ง กินทั่วดาดฟ้านะครับทั่วดาดฟ้า ฝนก็สิตกนะครับฝนก็สิตกน้าก็น้าหัดถ่ายคลิปน้าหัดเฮ็ดคลิปนะครับก็ เห็นหลานเฮ็ดคลิปแล้วก็เห็นหลานได้เงินเดือนมีรายได้นะครับน้าก็อะ น้าอยากเฮ็ดให้นะครับก็เลยลองมาหัดถ่ายเบิ่งก็ เทิงน้าเทิงหลานล่ะครับผมได้เฮ็ด ได้ปีหนึ่งนะครับปีหนึ่ง ปีหนึ่งกับอีก2-3เดือนนะครับก็มีรายได้แล้วน้าก็ได้เห็นน้าก็เลยอยากเฮ็ดนะครับก็เลยพาน้ามาหัดถ่ายคลิปแล้วก็ให้เพิ่นไลฟ์สดเป็นหมู่พร้อมเพราะว่าเวลาไลฟ์สดผม อยู่คนเดียวแล้วผมเด๋อผมเว้าหยังบ่ค่อยเป็นนะครับทักทายสบายดีขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกมื้อครับผม ตอนนี้ที่ดาดฟ้านะครับ หน้าฝนแล้วฝนตกครับเดินทางก็สิลำบากจักหน่อยนะครับผู้ใดเดินทางไปเฮ็ดงานหรือว่ากลับบ้านนะครับก็ขอให้ระมัดระวังในการขับรถนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยในการเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับมีความสุขกับงานทุกๆคนครับผม ทักทายสบายดี ผมก็ขึ้นมาปั่นผ้านะครับขึ้นมาปั่นผ้าด้วยนะครับ ครับบรรยากาศดาดฟ้าก็สิเป็นจั่งซี้ทุกมื้อนะครับถ้าเกิดบ่ได้ไปต่างจังหวัดผมก็สิเฮ็ดเองนะครับมื้อใดไปต่างจังหวัดผมก็สิฝากลูกน้องเบิ่งนะครับว่าเออมื้อนี้อ้ายบ่อยู่เด้อเบิ่งผ้าให้อ้ายแหน่เด้อครับเขาก็สิช่วยๆกันเบิ่งนะครับทักทายสบายดีสวัสดีครับ ใจเอาขนาดเด้อครับผมนี่น้าผมใจเอาขนาด
แล้วเด้อจ้าเด้อมันมืดเด้อขอโทษขออภัยเด้อ
ใจเอาขนาดเด้อ
เออขอโทษขออภัยเด้อขอบคุณหลายๆเด้
สวัสดีคร
อจ้าขอบคุณหลาย
ับ
ๆขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ ตั้งใจเฮ็ดคักๆแน่ค่ะ